มาแล้วครับปลาร้านะครับ สูตรของพ่อครัวหนุ่มนะครับ โอ้เนื้อเป็นตอนๆเลยครับ เนี่ยไปทำส้มตำทำแกงอ่อมอะไรที่เกี่ยวกับปลาร้าอีสานอีสานนะครับ นี่ได้หมดเลยนะครับวันนี้พ่อครัวหนุ่มนะครับ ก็ ทำครั้งแรกนะครับทำครั้งแรกก็ happy เลยครับ รู้สึกว่าอร่อยมากครับ นะครับ มีกลิ่นนะครับกลิ่น ท่านใดไม่แน่ใจว่าตัวเองไม่ชอบกลิ่นยังไงมาขอดมกลิ่นที่ร้านได้นะครับ เพราะว่าบางคนบอกว่าไม่ชอบปลาร้ามีกลิ่นนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าปลาร้ามันต้องมีกลิ่นคำว่าปลาร้าครับ นะครับ มันอยู่ที่มากที่น้อยนะครับ ขอให้มันเป็นปลาร้าที่หอมดีกว่า ที่จะเป็นปลาร้าที่กลิ่นหอมแล้วตุเลยครับ ครับ ผมเองก็พยายามทำให้เป็นปลาร้าหอมนะครับ เดี๋ยวก็จะมีจำหน่ายใน ในวันต่อๆไปนะครับ แต่สินค้านี้จะเป็น Pre pre-order ด้วย แล้วก็สินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับ ไม่ใช่ว่าผมเอง ทำไม่เยอะด้วยแล้วก็
สวัสดีค่ะเหยื่อเสือ
นะครับ มีไม่เยอะ แล้วก็ไม่ได้ทำบ่อยนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็นะครับ มาติดต่อที่ร้านได้เลยครับ ร้านเมตตาอาหารเจชลบุรีครับ